ตลาดหรูเดือด Maserati เตรียมเปิดตัว SUV ไฟฟ้าคันใหม่วิ่งได้ไกลสุด 500 กิโลเมตร แรงสะใจ 557 ม้า ลุ้นเปิดตัวในไทยราคาสุดว้าว ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ตลาดรถ luxury กำลังตื่นตัวกับกระแสรถไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากรถหรูหลายๆแบรนด์ทยอยคลอดรถไฟฟ้าให้บรรดาท่านๆเธอๆได้รับขวัญกันไม่หยุด ไม่เว้นแม้แต่แบรนด์ตรีศูลสุด luxury จากแดนสปาเกตตี้อย่าง Maserati ก็เตรียมเข้ารถไฟฟ้าแล้วเหมือนกัน ล่าสุดเพิ่งจะเปิดตัวรถ supercar อย่าง Gran Turismo Folgore ไป แต่ใครๆก็รู้ว่าตลาดที่ทำยอดจริงๆ คือกลุ่มรถ SUV ทาง Maserati ก็เลยขอเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้ากับเขาด้วยเหมือนกัน ที่สุดจะพาไปเจาะลึกรถคันนี้ก่อนเปิดตัวในไทย ว่ามีอะไรที่เด็ดซ่อนอยู่บ้างนะ รถคันที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้คือ Maserati Grecale Folgore ปัจจุบัน Grecale ที่ขายในไทยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย คือรุ่นเริ่มต้น GT และรุ่นท็อปตัวแรง Trofeo ซึ่งทั้งหมดยังเป็นรถที่เติมน้ำมันอยู่ แต่ทาง Maserati กำลังจะเปิดตัว Grecale Folgore ซึ่งรุ่นย่อยใหม่นี้จะเป็นรถไฟฟ้า BEV 100% ซึ่งรุ่น Folgore แปลว่า Lightning หรือฟ้าผ่า ตั้งชื่อมาให้สอดคล้องกับความเป็นรถไฟฟ้านั่นเอง ขุมพลังของ Grecale Folgore ก็แรงดุจสายฟ้าฟาด ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์ 2 ตัวให้กำลังสูงสุด 410 กิโลวัตต์ หรือ 557 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 820 นิวตันเมตร ทำความเร็ว top speed ได้ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พ่วงกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 105 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดถึง 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ของยุโรป รองรับการชาร์จไฟกระแสตรงหรือ DC Charge ให้ถึง 80% ได้ภายใน 29 นาทีเท่านั้น ขนาดตัวรถของ Grecale Folgore มีขนาดเท่ากับพี่น้องน้ำมัน เพราะใช้พื้นฐาน FCA Giorgio Platform เหมือนกัน ตัวรถจะมีความยาว 4.865 เมตร กว้าง 1.948 สูง 1.651 และมีระยะฐานล้อยาว 2.903 เมตร เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Porsche Macan EV แล้ว Grecale Folgore ใหญ่กว่าในทุกมิติ โดยจะยาวกว่า 8.1 เซน กว้างกว่า 1 เซน สูงกว่า 2 เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่า 1 เซนติเมตร ดีไซน์ภายนอกของ Grecale Folgore แทบจะเหมือนกันกับ Grecale รุ่นที่เติมน้ำมันเป๊ะๆ โดยยังคงธีมความเป็น Maserati ยุคใหม่ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า Visual Longevity ซึ่ง Maserati ทุกคันต้องไม่สวยแค่เฉพาะตอนนี้ แต่ต้องสวยและดูดีไปอีก 20-30 ปีข้างหน้า สวยอมตะ สวย timeless กาลเวลาก็ไม่อาจทำอะไรได้ และ Grecale Folgore ก็ซ่อนลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของรถ Maserati ไว้หลายจุด เช่นชุดไฟหน้า Adaptive Full LED Matrix Headlights ที่ต้องอยู่เหนือกระจังหน้า ช่องระบายความร้อนแบบ 3 ช่องตรงโป่งหน้า ติ่งทรงหยดน้ำที่กระจายอยู่รอบคัน ทั้งตรงคิ้วกระจังหน้าหลังและล้อลายใหม่ ตรงเสาซีด้านท้ายรถทางค่ายก็ตั้งใจออกแบบให้หนาเป็นทรงสามเหลี่ยม พร้อมติดตั้งโลโก้ตรีศูลเวอร์ชันล่าสุดสีทองด้าน ไม่ได้มีด้ามสีน้ำเงินที่บ่งบอกว่าเป็นรถ Hybrid อีกต่อไป เพราะทางค่ายกำลังขยับไปเป็นรถไฟฟ้าเต็มตัว จึงเลือกที่จะใช้สีทองด้านสีเดียวไปเลย ถือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับสาวกตรีศูลนะจ๊ะ ตบท้ายด้วยชุดไฟท้าย LED ทรงบูมเมอแรงที่อิงจากรถสปอร์ตรุ่นเก่าของค่ายอย่าง 3200 GT ภายในของ Grecale Folgore ก็หรูหราเหมือนเดิม ตัวเบาะเป็นระบบไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึง 14 ทิศทาง มาพร้อมกับระบบเป่าลมร้อนเย็น เพิ่มเติมคือหุ้มด้วยหนังรุ่นใหม่หนังสังเคราะห์ Econyl ที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์พิเศษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผสมผสานด้วยนวัตกรรมและเทคนิคการใช้เลเซอร์ทำให้ลวดลายคมชัดละเอียดไม่เหมือนใคร เฉพาะเบาะคู่หน้าจะปรับเพิ่มสี two-tone ดำครีม วัสดุบุนุ่มรอบคันก็ใช้ Econyl ทั้งหมด เพิ่มความโดดเด่นให้แก่ Grecale Folgore มากยิ่งขึ้น นอกจากการใช้วัสดุตกแต่งแบบใหม่แบบสับแล้ว ระบบอื่นๆก็ยังอัดแน่นมาเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT Thin Film Transistor ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอกลางคู่ 2 จอแบบสัมผัส จอบนมีขนาด 12.3 นิ้ว ส่วนจอล่างมีขนาด 8.8 นิ้ว ประกบด้วยชุดลำโพง Sonus Faber Premium Sound 14-21 ตัว แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเลือกติ๊กออปชันไหน ซึ่งชื่อแบรนด์ Sonus Faber อาจไม่คุ้นหูคนไทยสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดังของอิตาลี มีอายุเก่าแก่เกิน 40 ปีแล้ว รถสัญชาติอิตาลีทั้งทีก็ไม่แปลกที่จะใช้เครื่องเสียงสัญชาติเดียวกัน ตบท้ายด้วยชุดไฟ Ambient Light ไว้สร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ก่อนที่เราจะพาไปที่เรื่องเด็ดอื่นๆกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ มาถึงจุดนี้หลายคนคงคิดว่าทำไมต้องซื้อ Maserati แทนที่จะซื้อแบรนด์อื่นล่ะ แบรนด์ตรีศูลเองก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อคนไทยอยู่ไม่น้อย หนึ่งในจุดขายของ Maserati คือความเป็นแบรนด์ยุโรประดับ luxury จากอิตาลี แน่นอนว่าแตกต่างจากแบรนด์ยุโรปอื่นๆอย่างชัดเจน Maserati เป็นแบรนด์ที่เน้นดีไซน์สวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใคร ควบคู่กับพละกำลังที่แรงสมเป็นหน้าตาของอิตาลี นอกจากนี้ Maserati ยังเป็นแบรนด์ดังจากเครือ Stellantis หนึ่งในกลุ่มบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ปัจจุบันมีแบรนด์ในมือไม่น้อยกว่า 14 แบรนด์ หนึ่งในนั้นก็คือ Maserati และไม่ต้องกังวลว่าจะสูญเสียตัวตนหรือ Identity ไปนะ เพราะทางค่ายได้ออกมาประกาศไว้เมื่อต้นปี 2024 ที่ผ่านมาว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเขาจะออกแบบพัฒนาและผลิต Maserati ในอิตาลีเท่านั้น Made in Italy ที่แท้ทรูและจะโฟกัสรถไฟฟ้าเป็นหลักด้วย CEO ของ Maserati คุณเดวิด แกรสโซเคยเผยต่อสื่อมวลชนไว้ว่า ด้วยหัวใจของความเป็นแบรนด์จากเมืองโมเดนาประเทศอิตาลี เรากำลังเดินสู่ขุมพลังไฟฟ้าอย่างเต็มที่ และได้เริ่มจำหน่ายรถไฟฟ้าแล้ว 2 รุ่น และจะตามมาอีก1รุ่นในปีนี้ เราจะนำเสนอ Maserati ที่ทรงพลังที่สุดให้ลูกค้าของเรา เพื่อผลักดันให้เป็นแบรนด์ที่ให้อรรถรสการขับขี่ที่เหนือชั้นที่สุด เราพร้อมปรับธุรกิจของเราและสร้างอนาคตใหม่ เพื่อมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดและสะท้อนถึงคุณค่าของแบรนด์ตรีศูล Maserati ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับท็อปๆที่มีประวัติยาวนาน ทั้งในสนามแข่งรถตั้งแต่สมัยพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชหรือพระองค์พีระ เจ้านายพระองค์หนึ่งของไทยกับรถแข่ง Maserati รุ่นที่สร้างชื่อให้พระองค์คือ Maserati 250F สีฟ้า Hyacinth Blue หรือบีระบูคาดด้วยลายสีเหลืองและล้อสีเหลือง มาจนถึงปี 2022 แบรนด์ Maserati เองก็เป็นแบรนด์ที่มองการไกล และได้เบนเข็มไปลงแข่งรายการรถไฟฟ้าระดับโลกอย่าง Formula E อย่างเป็นทางการ มีนักขับมือทอง อย่างแม็กซิมิเลียน กุนเทอร์ และเจฮาน เดรุวาลาเป็นคู่หูดูโอในฤดูกาล 2024 นี้ แน่นอนว่าโนว์ฮาวการแข่งขัน Formula E ทั้งหมดก็ได้ถูกถ่ายทอดมาเป็นยนตกรรมไฟฟ้าสุดจี๊ดของแบรนด์ตรีศูลให้เหล่าบรรดาแฟนๆได้จับจองกันนั่นเอง แม่ story ดีขนาดนี้ต้องเอามาขายแล้วนะ อยากไปจองสักคันเลยจ้า ถ้าถามว่า SUV ไฟฟ้า Grecale Folgore คันนี้มีราคาเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าจะเปิดตัวแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยราคาออกมาทำให้เราเนี่ยประเมินราคายากกันสักนิด แต่ยังพอมีวิธีการอยู่บ้าง หากเราอ้างอิงจากส่วนต่างราคาของ Maserati Gran Turismo Trofeo และ Gran Turismo Folgore ในอิตาลีแล้ว รุ่น Gran Turismo Trofeo จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 227,100 ยูโร หรือประมาณ 8,790,000 บาท ส่วน Gran Turismo Folgore จะเริ่มต้นที่ 202,000 ยูโร หรือประมาณ 7,819,000 บาท ซึ่งรุ่น Folgore ไฟฟ้าล้วนจะถูกกว่าประมาณ 12.5%ถ้านำส่วนต่างราคานี้มาเทียบกับ Grecale Trofeo ที่ขายในไทยแล้ว เราคาดว่า Grecale Folgore รุ่นไฟฟ้าล้วนอาจลุ้นราคาในไทยเริ่มต้น 7 ล้านกลางๆก็เป็นได้ ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับแบรนด์ luxury อย่างตรีศูล ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าทาง Maserati จะเคาะราคาออกมาได้เท่าไหร่ เพราะคู่แข่งในตลาดบ้านเราก็เปิดราคามาได้เร้าใจพอตัวเลย หากทางตรีศูลอยากปั้นยอดด้วย Grecale Folgore จริงๆ ก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมสักนิด เพราะตลาดรถไฟฟ้ายังเป็นตลาดใหม่สำหรับกลุ่ม luxury ไม่เหมือนตลาดรถน้ำมันที่ลูกค้าคุ้นเคย อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทาง Maserati Thailand ที่เป็น partner กับ MGC Asia จะดีดลูกคิดเคาะราคาออกมาได้เท่าไหร่กันแน่ เชื่อว่าปีนี้เราคงจะเห็นตัวเลขกันอย่างแน่นอน Maserati จัดว่าเป็นแบรนด์อินดี้ในสายตาคนไทยอยู่ไม่น้อย แต่ในความอินดี้นี้ก็แฝงไปด้วยเสน่ห์ที่น่าค้นหา ดีไซน์สไตล์อิตาลีแท้ที่หาตัวเทียบได้ยาก และด้วยความที่เป็นแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร ไปไหนมาไหนก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ยิ่งตลาดรถไฟฟ้ากำลังบูมตูมตามแบบนี้ การมาของ Grecale Folgore ก็น่าจะช่วยเสริมทัพค่ายตรีศูลที่เบนเข็มมาลุยตลาดรถไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี มีลุ้นเป็นตัวทำยอดคันใหม่ และน่าจะทำให้คนไทยจับตามองแบรนด์นี้มากยิ่งขึ้น และคุณล่ะครับ คิดว่า Maserati ไฟฟ้าคันนี้โดนใจคุณไหมมาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ